ดอกเห็ดน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับมื้อนี้หลังจากหยุดไปมื้อหนึงเนาะสาวฝนเนาะ
สมบูรณ์จ้ะ จ้า
นี่ครับ เห็ดเพิงขาลายครับผม
เบิ่ง
เบิ้ง
สองดอกเด้อจ้ะ อืมโอ้โหเรื่องฤจี้จ้ะ
ครับ
อืม
พอแล้วเด้อครับผม
พี่ อือ
โอ้ยสาวฝน
อ๋อ คนบ่เห็นดอกนี่เนี่ย อ่า ปีนทองเลย มีดอกเดียว โอ้ย
นี่ครับ
งามเฮงเด้อจ้ะ นาเลย ถือส่วนเพิ่นก็พอได้เก็บอยู่นะสร้าง
แม่นแล้วครับ
เก็บนาเลยจ้ะ
สำหรับ เอฟ ซี ผู้ถารับชมเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะสะเพิ่นก็พยายามมามือเว้นมือแล้วจ้ะ
ครับผมจังได๋ก็อย่าได้สาวฝน
ว้าสามพุ่นน่ะ สะเพิ่นเคลียร์ถือ เฮ้ย สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกเจ็ดจ้ะวันนี้ซักฝนพาพี่พน้องมาขึ้นภูพระลานสูงหลังจากเข้าเวียนไปมือนึงจ้ะมาหลุนมาชมกันว่าสิได้สิมันบ่จ้ะแต่ว่าตอนนี้ซักฝนพอแล้วจ้ะ ลุงดอกเฮ็ดน้ำกันจ้า โอ
ครับ
้
ดอกเห็ดน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับมื้อนี้หลังจากหยุดไปมื้อหนึงเนาะสาวฝนเนาะ
สมบูรณ์จ้ะ จ้า
นี่ครับ เห็ดเพิงขาลายครับผม
เมืองกระตาห้าจ้ะ
นี่ครับ
นี่สองดอกเล็ก
ตาใส่มื้อนี้ก็ระดับ สามสี่ โลนี่แหล้วครับผมบ่ใหญ่ปานใด
จ้า
นี่ครับบรรยากาศมาฮอดเทิงภูครับผมหลังจากเก็บเห็ดไปแล้วครับดอกสองดอกเด้อครับผมแสงแดดเริ่มออกครับไม้เก่าไม้เดิมครับ เริ่มหาแต่ส้นกอกน้ำครับ ขึ้นไปเรื่อยๆเด้อครับกระทารุ่นเบิ่งความโศกความหมานมื้อนี้ว่า สิโศกหมานซ้ำใดเนาะสาวฝนเนาะ ครับผม ไปกันเลยครับ แต่ห้อย
สร้างกุ้งคืออีหยัง
เฮ็ดดิล่ะ
หื
เบิ่งกันเนี่ยนะ
พี่น้อง
ค่อยๆไปเด้อเนี่ยเบิ่งครับ
คือเป็นแนวนี่
อืม
พี่ขา ไพ่เราคือตีไว้คักนี่ คนหรือหมู
โอ้ย
โอ้เก็บเอาไว้ก่อน
เสียดายบ่
เสียดาย คนหรือหมูจ้ะเป็นเงาเลย
คันบ่เตนี่คือสิเก็บภาพได้งามแม่นเนาะสาวฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยใส่
พูดพูด ใส่ละ
เอาอยู่บ่
เอา ใส่ใบตองนะ อืมดอกก็ดีแกงแซ่บๆดอก
เก็บมาเบิ่ง <laughs> อยู่เหลือแข่งเนาะ
ตัวงามแห้งเลย
บ่ ครับ หาลงมาจ่ายผู้เด้อครับผม หกแน่เนาะสฝนเนาะ
จ้ะ
พี่ครับ โอ้ย ปักทัวก็มีบัดนี้สฝนไผน้อมาปลูกไว้ <laughs> พี่ครับ ลงโยนลงมาทั้งบันหัวทรายเนาะสฝนเนาะ นี่ครับ โอเคครับผม เบิ้ง
สองดอกเด้อจ้ะ อืมโอ้โหเดือนพฤศจิจ้ะ
ดอกหนึงงามๆครับผม เดี๋ยวจะเก็บไปสฝนปาดขาเด้อครับผมอยู่ไกลกันแห้งครับ อุ้ยขาใหญ่ๆเลยครับ
จูมคือเก่าอยู่จ้ะ
เนาะเลาะขึ้นมาเรื่อยๆครับ พอแล้วเด้อครับผม ขาลายเลือดโอ้ย ดำแห้ง แนมก็ยากยากครับจากที่ตามหาเห็ดหรือว่าเก็บมาสักพักครับ ลักษณะการออกของเพิ่นก็มีแต่เห็ดเผิงเลือดเด้อครับออกเป็นโฮมออกเป็นไม้ครับ เลาะกับเสาฝนคันเขาบ่ถือกไม้ถือกโซนเพิ่นก็แทบสิบ่เห็นเลยครับผม นี่ครับเสาฝนพอแล้ว หายากอยู่เด้อครับผมเห็ดตัวนี้สำหรับ ผู้ใดบ้านไกลเลื่อนเคียงพี่น้องเฮาอยากมาเก็บ มาแกงครับนี่ครับ โอ้ก็บ่ค่อยออกเป็นจุ่มปานใดเนาะเสาฝนเนาะ
จ้ะ
นี่ครับแต่ว่าดอกสวยดอกงามครับผมอะก็ตามรุ่นตามเบิ่งน้ำกันครับว่าสิโศกหมานซำใดสิได้พอแกงบ่เนาะสะฝนเนาะ
จ้ะ
เพราะว่ายอดเฮ็ดในกระตาตอนนี้ก็เริ่มทั่วก้นตาแล้วครับผม อ่ะตามรุ่นตามเบิ่งน้ำกันครับครับ
อืม
พอแล้วเด้อครับผม
พี่
ก็ยังหากันสักพักแล้วครับจังพอ บ่ได้พอ ใกล้ๆกันเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะบ่ได้พอที่กันจ้ะ
ครับผม พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเก็บก็เบิ่งในคลิปเด้อครับเบิ่งวิวบรรยากาศเบิ่งโซนเบิ่งไม้เฮาก็คอยเว้าสู่พี่น้องฟังไปเรื่อยๆแล้วเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะ
ถ้าเขาบ่ถือห่มก็คือบ่มีเลยเนาะสะฝนเนาะ
บ่มีเลย
<laughs> ต้องเขาไปถือห่มถือไม้นี่ครับ เก็บเพชรแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งครับนี่ครับถ้าผู้ใดฮู้จักก็มาลองเลาะเบิ่งเด้อครับโซนนี้ เบิ่งวิวบรรยากาศคือสิจำกันได้อยู่เนาะผู้ใดเคยมาเนาะสะฝนเนาะ <laughs> สิพอได้กินได้แกงอยู่ดอกเนาะ ครับผมเอาครับ
นี่ตุกปุกอยู่จ้ะ
แต่ว่าก็มีพี่น้อง
นี่
ขึ้น
แม่นบ่
ขึ้นไปอยู่เด้อครับผมเอาเลย มีพี่น้องมาเก็บอยู่ครับมื้อนี้ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเขาได้หลายหรือได้น้อยเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะ อืม พี่น้องชาวบ้านหรือหมูเนาะ อุ้ย ผึ่งเลือดด้วยจ้ะ จ้าดอกนี้แข็งมันไม้บานน้องมิกจ้ะ
มาตามหลุนตามเบิงเด้อครับสิได้พ่อแกงบ่มื้อนี้ลองจากลงมาผู้แต่ผู้พระลานสูงเนาะสะฝนเนาะ
จ้า
นี่ครับไม้เก่าไม้เดิมเฮาครับ สารขาวเด้อครับผม เห็นห้อยรถเขามาหลายอยู่เนาะ แต่ว่า กระเบิงครับ <laughs> ว่าสิโศกสิมานซ้ำได้ครับลองมาเขาเบิง เพื่อพี่น้องเฮาบ่ได้เข้าสู่ห่มเนาะสะฝนเนาะ นี่ครับบรรยากาศดีๆครับมื้อนี้ มาฮอดพี่ก็เกือบ สิบโมงเช้าเกือบห้าโมงแล้วครับผม นะตามหนุนตามเบิ่งน้ำกันครับ พูดครับสาวฝน เห็นแล้ว มื้อนี้ก็ เตรียมอุปกรณ์มาสองอย่างเด้อครับผมพกของหน่อยกับเสียม กับกระตาเห็ดมานำครับ นี่ครับ อ๋อ เห็ดก็หายากแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ
จ้า โอ้
โอ้สาวฝน
อ๋อ คนบ่เห็นดอกนี่แม่ อาด ปีนทองเลย มีดอกเดียว อืมจ้าไหนยังมีให้เก็บอยู่เด้อจ้ะ อืมแดงสั่นจ้ะ
ดอกนึงครับผม โอ้งามอยู่ครับ ครับพูดสักคนอีกดอกนึง ละ หายางเบิ่งเลยเด้อครับผม เปิดทางกันเติบอยู่เด้อครับ
ตัวนี้เป็นเห็ดล้างสามจ้ะ โอ้ยหาเสือเนาะ
เป็นหยัง
มันยังออกอยู่
สุดท้ายแล้วล่ะคิดว่า
เนี่ยจ้ะ
มานแล้วบ่
มาเลย
เอาครับผม ชมวิวบรรยากาศนำเด้อครับผมเห็ดกลางห้างเนาะสะฝนเนาะ
ตัวงามแห้งจะเห็ดนี่
แต่ว่าก็บ่ถือว่าหายากปานใดเนาะพอเรื่อยๆแล้วเนาะ
จ้ะ
เขาถึงโฮมถึงโซนบ่เขาสารขาวเด้อครับแต่ว่ายางว่าเลิกเติบเนาะสะฝนเนาะ
โอ้
นี่ครับ
งามแห้งเด้อจ้ะ น่าเลย
นะ ตอนนี้ไม้บ้านน้องเมฆเข้าก็สิ
ทั่วคนตาเลย
ทั่วกลตาแล้วครับผมอ่ะตามรุ่นเบิ่งว่าสิได้พ่อแกงบ่เนาะสะฝนเนาะ
จ้า
หรือสิพอที่เด็ดหรือว่าความสวยงามเป็นหมู่ให้พี่น้องได้เบิ่งบ่เนาะ
จ้า
เอ้อสิก้นจิโปมบ่นั่น
อ๋อเฮ็ด
โอ้ เอาหมานแล้วเพิ่นว่า
มาแล้ว
โอ้ ยดอกเห็ดเจ้า เออดอกเห็ดหรือดอกบัวเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆเด้อ
สุดยอดเลยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลมบ่ได้เดี๋ยวเสียมทั้งท้องไปเดี๋ยวหลังแหลยังอยู่ซะฝนแนวนี้
ตั้งแต่บาน
บ่เบิ่งกันไกลๆครับผม
เอ้ย
บานงามบานแข็งบานสวยขายาวอาดลาด
เอ้ย ยาวดีคน
อุ้ยสิบดอกเดี๋ยวพ่อแกงเด้อครับผม
จ้ะ
เอ้า หันมาอีกทางซ้ายบาน ใส่ลูกหัวซะฝน
หัว
หัวเออเปิดขึ้นเบิ่ง
โอ้ยสาง
บานงามบานแข็งอีกแล้วเนาะคนบ่ถือเพิ่น
จ้ะ
เอ้ย เบิ่ง อีกดอกงามๆครับเดี๋ยวเก็บไปให้เสาฝนปาดขาเด้อครับอยู่ไกลกันนะครับ เอาครับหลังจากเก็บได้ดอกหนึ่งแล้วย่างมาหาเสาฝน เฮ็ดหยังล่ะเสาฝน
มาแล้ว
ครับ พาพี่น้องย่างชมบรรยากาศไปเลยเด้อครับผม เพราะว่าเฮ็ดเกิดทางกันเอง <laughs> แต่ว่าดอกงามเนาะ
งามแข็ง
สุดยอดแท้งอ่ะอีกดอกหนึงปาดขานี่
เอาก็จะเฮ็ดอุ้งนก
โอ้ยฝีมือเนาะ
โอ้ยจ้ะ เอาได้อยู่บ่
ทางซ้ายฮะอู้คือแข็งแข็งเลย
โอ้ตัวบ่เอาเนาะ
อืม
แต่เป็นเสือซะ
ครับ
นี่เราจะเอาดอกแบบนี้
โอ้
มันมีแค่มีหลายดอกอยู่
มันจะดอกใหญ่ๆสำนะ
เป็นทั้งงาม
ครับ
อืม มันก็งามเป็น
โอ้ได้แกงแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ เฮ้ย เฮ็ดน้ำหมอกจ้ะ
เอาลุย ดอกแข็งๆสีสุดยอดเลยเดี๋ยวนี้ ล้างสามเด้อครับผม ใช่ละ
สีข้างงามเลยเนาะเฮ็ดสนิ
อืม สีม่วงก็มีสีแดงก็มีครับ แล้วแต่ดอกแล้วแต่สีเพิ่นเพิ่นเพิ่นพูดไม่เฮ็ดหยังสักคน เก็บขึ้นมาเบิ่ง
น้ำส้ม
หลังซ้ำหรือหลังแดง
แดงแดงบ่
ดอกประมาณเหรียญสิบนี่เด้อครับ
เฮ็ดมาแล้วจ้ะ อืมสีส่วนเพิ่นก็พอได้เก็บอยู่เนาะสร้าง
แม่นแล้วครับ
เฮ็ดมาแล้วจ้ะ
เอาทีนะ ขี้หลีกองดีแฮง <laughs> มันเสียงในฟิล์มเว้ย
อืม คิดจะได้ก็สร้างกลุ่มกัน
อืม ดอกงามอยู่เนาะ
จ้ะ คุณจื้นจ้ะ
เอาครับมาพอแล้วเด้อครับผม เป็นอีก วิธีหากินอีกอย่างหนึ่งครับในฤดูกาลนี้ คือการกลจิโปมครับผม เพราะว่าเฮ็ดกับป้าปลายครับพอเรื่อยๆอยู่ครับผมแต่คือบ่คักปานใดเนาะสฝนเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ
หากระไดดอกตามือตา
คันบ่หาก็บ่ได้เลยเนาะ
อืม โอ้
<laughs> พอแล้วบ่
โห ส่งคือสิไก่เหาะเลย นี่
ครับ จิโปมตัวใหญ่ๆงามๆครับผม
เออเออ
ทอดกรอบๆ ครับหลังจากขุดแล้วครับ ผมไว้ อีกแล้วครับผม บางเทื่อบางครั้งอาจจะบ่ได้ลงคลิปต่อเนื่องเด้อครับผมเพราะว่าติด งานติดภารกิจนำเนาะสฝนเนาะ
โอ้จ้ะ
บางเทื่อกลับไปซ่อมรถให้ลูกค้านำครับก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับผม สำหรับ เอฟ ซี ผู้ถารับชมเนาะสฝนเนาะ
จ้ะสะเพิ่นก็พยายามมามือเว้นมือแล้วจ้ะ
ครับผมจังได๋ก็อย่าถิ่มอย่าปาอย่าปล่อยไปไสเด้อครับผมซอยให้เป็นกำลังใจสฝนกับสร้างกุ้งเนาะสฝนเนาะ
จ้า อืมแกงได้อยู่จ้ะ
ใครอยู่ดินขุดง่ายเนาะ ขุดจิโปมนี่สิขอถ่ายเป็นมุมสูงๆเด้อครับผม
เอาเลย เอ้ยตกไงเลย
ของแท้บ่
เห็นลายดอกอยู่จ้ะ ตัวนี้เอาบ่ได้ ตัวนั้นก็ เสียดายดิ แดงค่ะ ถึงเดือดงานเลยจ้ะ ขาวดี พุ่นดอก
เอาครับ สองดอกนี้เป็นจะได้สฝน
ว้าสามพุ่นน่ะ จะพุ่นเคลียร์ถือ เฮ้ย นี่ติดกอใหญ่เด้อจ้ะ เห็ดกอเด้อจ้ะ เอ้ย ดอกแบบไง ขึ้นบ่ได้เนาะ จ้ะ เอาข้างในจุ่มนึงจ้ะไป ตอนสายๆก็ได้เก็บพี่จ้ะ เอาพี่ แดงหน่อยจ้ะตัวนี้ เห็ดกอได้จ้ะเห็ดเป็นสีนี่ ทานเลือดที่เกิดจ้ะพี่ เป็นนี่บละสร้างกู จ้าสะฟังก็มาหอดบ้านแล้วจ้ะมาเบิ่งยอดเห็ดของเฮาเกือบเต็มตาอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าเสาฝน ไปช่วง สี่โมงห้าโมงนี่หาสองอย่าง หาจิโปมนำจ้ะเห็ดก็เลยได้บ่หลายปานใด จิโปมก็ได้ประมาณยี่สิบสามสิบตัวนี่แหละจ้ะ ต่างขึ้นไปเบิ่งขอนเห็ดเนาะสร้างเนาะ
แม่นแล้วครับ
ขอนเห็ดก็บ่ทันเกิดเด้อจ้ะยังเปียกยังซุ่มคือเก่าจ้ะสาวฝนก็เข้าไม้บ้านน้องมิก พิกัดภูพระลานสูงสาวฝนก็มาเฮ็ดเผิงเลือดขาลายจ้ะ ไปบ้านน้องเมย์กับมันเฮ็ดกอเฮ็ดล้างซ้ำเฮ็ดรวมๆจ้ะโอ้ยแกงนี่ก็ กินขอบครัวใหญ่นึงก็บ่เบิดจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดให้ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะ ถ้ารู้ในคลิปต่อไปว่าซับฟังก็สร้างกุ้งสิได้สิมานเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ละจ้าสวัสดีจ้า